วิธีตั้งค่าให้สายเรียกเข้าเข้ามาเต็มหน้าจอ เราจะได้เห็นชื่อของคนที่โทรเข้ามาได้ชัดๆ เวลาที่คนโทรเข้ามา มือถือของใครมีแถบแจ้งเตือนขนาดเล็ก แล้วเรามองไม่เห็นบ้างคะ อยากได้แบบขนาดเต็มจอไปดูวิธีการตั้งค่าในคลิปนี้กันเลยค่ะ
ที่แนะนำเป็นระบบ Android ให้เรากดไปที่โทรศัพท์ กดจุด3จุดมุมบนขวา กดเลือกการตั้งค่าการโทร จากนั้นเลื่อนลงข้างล่าง เลือกแสดงสายเรียกเข้าเมื่อปลดล็อกแล้ว บางรุ่นอาจเขียนแตกต่างแต่ความหมายก็จะคล้ายๆแบบนี้ค่ะ ขณะนี้เลือกอยู่เป็นแบบแบนเนอร์ เวลาขึ้นมาก็จะเป็นแถบเล็กๆ มองไม่ค่อยชัด ให้เปลี่ยนมาเลือกแบบเต็มจอ เวลาใครโทรเข้าก็จะเต็มจอเห็นชัดแบบนี้ ไปลองตั้งค่ากันค่ะ หากชอบพิมพ์ชอบและแชร์บอกเพื่อนด้วยค่ะ